เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถใช้งานราคาย่อมเยาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Vios ปี สองพันห้า ครับรถบ้านสภาพดีเดิมๆเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นแม็กก็ยังสวยครับยางดอกหนาๆเลยครับใช้งานได้อีกยาว ห้องเครื่องสวยเดิม คันหน้าบางๆนะครับไม่มีรอยชนหนักครับสีถลอกจะถึงเนื้อเหล็กเลยก็คือไม่มีรอยซ่อมสีไม่มีรอยชนหนักนั่นเองตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ สีมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดครับแต่โดยรวมแล้วก็ยังเงางามยังสวย เครื่องดีเกียร์ดี พิกัดดูรถอยู่สุพรรณบุรีครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เล่มมีครับพร้อมโอนได้เลยครบครบภาษีหกหกครับก็ต่อได้ปกติครับต่อตอนโอนก็ได้ ราคา ห้าหมื่นสามพัน บาทครับ Toyota Vios ปี ศูนย์ห้า เครื่องดีเกียร์ออโต้ภายในยังโอเคสมบูรณ์ครบเบาะไม่ขาดแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนัดหมายครับเจ้าของโดยตรงเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ติดต่อเจ้าของได้เลยครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี